โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เดิมชื่อโรงเรียนบ้านผือพิทยาสรรค์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม หมู่ แปด ตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นที่ตั้งในปัจจุบัน มีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง ไร่ โรงเรียนได้เข้าร่วมเป็นโรงเรียนในเครือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นโรงเรียนลำดับที่ สิบหก และได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานีในปัจจุบัน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี มีผู้บริหาร สี่ คน ข้าราชการครู หนึ่งร้อยสิบเก้า คน เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน เป็นโรงเรียนที่เน้นคุณภาพในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้นำหลักวิธีให้ครูและนักเรียนคิดว่าโรงเรียนเป็นบ้านหลังที่สอง ให้การทำงานและการเรียนมีความสุข สอดคล้องกับหลักการศึกษาไทย สี่จุดศูนย์ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ในกระบวนการการเรียนรู้ โรงเรียนจึงได้จัดทำโครงการโรงเรียนแห่งความสุข นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ด้านที่หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี ได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ชุมชน สังคม และท้องถิ่น จัดทำโครงการและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา กระบวนการการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างรอบด้าน มีหลักสูตรความยืดหยุ่นสอดคล้องกับเป้าหมายการจัดการศึกษา และมีผู้เกี่ยวข้องร่วมกำหนดเป้าหมาย มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินการใช้หลักสูตร นำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตร การจัดกระบวนการการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการทบทวนความรู้เชื่อมโยงความรู้เดิม ใช้สื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องเชื่อมโยงกับชีวิตจริงของผู้เรียน ผู้เรียนมีโอกาสสะท้อนความรู้ แนะนำความสำเร็จ หรืออธิบายข้อผิดพลาดที่จะนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพ มีการประเมินระหว่างเรียน และนำผลการประเมินสะท้อนกลับไปยังผู้เรียน ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมาย หรือการปฏิบัติ ได้ประเมินตนเอง หรือถูกเพื่อนประเมิน ได้รับการกระตุ้นหรือมอบหมายงานให้ค้นคว้า ได้ลงมือทำ ได้สื่อสาร และได้สรุปองค์ความรู้ พัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนที่มีคุณภาพสอดคล้องกับตัวชี้วัดและหลากหลาย และวัดครอบคลุมพฤติกรรมของผู้เรียนทุกด้าน ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดเกณฑ์การประเมินตามความเหมาะสมกับความสามารถและวัยของผู้เรียน มีระบบการรายงานผลต่อผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ และนำผลการเรียนไปพัฒนากระบวนการการเรียนรู้และผู้เรียน ส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา พัฒนาและส่งเสริมให้มีแหล่งการเรียนรู้ มีแผนพัฒนาแหล่งเรียนรู้ โครงการ และแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ รวบรวมข้อมูล แล้วจัดทำรายงานผลการดำเนินงานตามแผนงานและโครงการ พัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มีการวางแผนและผลิตสื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ มีการใช้และพัฒนาสื่อการเรียนการสอน อีกทั้งยังมีการขยายผลการใช้สื่อและเผยแพร่สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มีการนิเทศภายในสถานศึกษา จัดทำแผนงาน โครงการการนิเทศภายในสถานศึกษา ที่มุ่งส่งเสริมการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ดำเนินการนิเทศการใช้หลักสูตรเป็นไปตามเกณฑ์ ประเมิน สรุป และรายงานผลการนิเทศทุกภาคเรียน และนำผลการนิเทศติดตามตรวจสอบมาปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนของครูทุกกลุ่มสาระ จัดทำวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ส่งเสริมให้บุคลากรในสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักในการทำวิจัยเพื่อพัฒนาการศึกษา ครูสามารถทำวิจัยทางการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ อย่างน้อยคนละหนึ่งเรื่องต่อปีการศึกษา มีการเผยแพร่ผลงานวิจัยสู่สังคมในวงแคบและวงกว้าง ทั้งยังนำผลการวิจัยมาพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น มีแผนงานโครงการและระบบข้อมูลสารสนเทศ โดยรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษาและองค์กรอื่น มีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนและภาคีเครือข่าย ให้บริการแก่ชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน ประสานและขอรับการสนับสนุนด้านต่างๆจากชุมชนและองค์กรอื่น ประเมินความพึงพอใจของชุมชนเพื่อสร้างเครือข่ายที่ยั่งยืนต่อไป ด้านที่สอง การบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำแผนงบประมาณและคำขอตั้งงบประมาณ จัดทำรายละเอียดแผนงบประมาณ แผนงานโครงการตามตัวชี้วัดความสำเร็จของสถานศึกษา จัดทำรายละเอียดแผนงบประมาณ กรอบประมาณการรายจ่ายที่สอดคล้องกับประมาณการรายได้ของสถานศึกษา โดยมีรายงานการประชุมการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการใช้จ่ายเงินของสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับภารกิจของสถานศึกษา นโยบาย และจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด ครอบคลุมงบประมาณของสถานศึกษาผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการบันทึกอนุมัติและใช้จ่ายงบประมาณ สอดคล้องและเป็นไปตามแผนที่กำหนด บันทึกขออนุมัติและใช้จ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการ และรายงานผลดำเนินงานต่อหน่วยงานต้นสังกัด มีการดำเนินการทางการเงิน ออกใบเสร็จรับเงินทุกครั้งที่มีการรับเงิน มีบันทึกรับเงิน จ่ายเงินในทะเบียนคุมครบถ้วน มีหลักฐานการจ่ายเงินที่ได้รับการอนุมัติ มีทะเบียนคุมการจ่ายเงิน หลักฐานการจ่ายเงินทุกประเภทที่ได้รับการอนุมัติ การเก็บรักษาเงินสดตามระเบียบทางราชการ โดยมีสมุดรายงานเงินคงเหลือประจำวัน สมุดรายงานเงินคงเหลือ สมุดการเก็บรักษาเงินไว้ในตู้นิรภัย บันทึกการนำส่งเงินรายได้แผ่นดิน และการนำเงินรายได้แผ่นดินส่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี จัดทำรายงานประจำเดือนส่งหน่วยงานต้นสังกัด โดยมีสมุดรายงานการเงินคงเหลือประจำวัน รายงานการรับจ่ายเงินในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ประจำเดือน และเมื่อสิ้นปีงบประมาณ การดำเนินการพัสดุ มีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่พัสดุตามระเบียบของทางราชการ มีการบันทึกความต้องการการขอใช้พัสดุที่ผ่านการขออนุมัติตามขั้นตอนถึงผู้บริหาร จัดหาวัสดุครุภัณฑ์ได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน จัดทำเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ ทำการลงทะเบียนคุมทรัพย์สินที่เป็นปัจจุบัน มีการตรวจสอบพัสดุประจำปี ตลอดจนรายงานต้นสังกัดทันตามเวลาที่กำหนด ด้านที่สาม การบริหารงานบุคคล การจัดระบบบริหารงานบุคคล มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของครูและบุคลากรในระบบ เอช อาร์ เอ็ม เอส ถูกต้อง ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำแผนอัตรกำลังโดยใช้ข้อมูลสารสนเทศของครูและบุคลากรมาวิเคราะห์ มีจำนวนชั่วโมงในการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรของสถานศึกษา การประเมินการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน บุคลากรมีภาระงานเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กคสกำหนดร้อยละร้อย มีการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนาตนเอง พี เอ คิดเป็นร้อยละร้อย มีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และแจ้งผลการประเมินให้บุคลากรทราบเพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาตนเอง ส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ และมีศักยภาพ คุณธรรม และจริยธรรม มีการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครูและบุคลากรในการปฏิบัติงาน มีโครงการพัฒนาบุคลากร สนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้มีและเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น ยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรด้วยวิธีการต่างๆ มีการขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้กับครูและบุคลากร มีฐานข้อมูลรางวัล ผลงานเชิงประจักษ์เป็นระบบ การดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการลา มีคู่มือระเบียบและแนวปฏิบัติในการลาตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีสมุดบันทึกการลาของครูและบุคลากร และเสนอข้อมูลการลาต่อผู้บริหารและผู้บังคับบัญชาสูงสุด การดำเนินงานด้านวินัยและการรักษาวินัย โรงเรียนมีการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติระเบียบวินัยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีคำสั่งแต่งตั้งผู้ดูแลงานด้านวินัย มีการประชุมครูบุคลากรเพื่อให้ความรู้ด้านวินัย มีเอกสารสื่อที่เกี่ยวข้องกับการรักษาวินัยมาเผยแพร่ให้ความรู้กับครูเป็นประจำ ด้านที่ สี่ การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี มีการบริหารจัดการด้านงานบริการทั่วไป ดังนี้ มีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ จัดเก็บข้อมูลพื้นฐานที่ครอบคลุม ถูกต้อง และสมบูรณ์ จัดทำระบบสารสนเทศให้เป็นหมวดหมู่ ถูกต้อง ครอบคลุม ทันสมัย และพร้อมใช้ นำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการจัดการศึกษา และมีการบริการข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบให้กับผู้ที่ต้องการใช้ พัฒนาองค์กรและเครือข่ายการศึกษา ตามแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ โดยให้ผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมาย มีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน พัฒนาระบบงานสารบรรณภายในสถานศึกษา ศึกษาสภาพปัญหาการดำเนินงาน โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ตามสภาพความพร้อมของโรงเรียน เก็บรวบรวมข้อเท็จจริงจากสภาพปัญหาปัจจุบันในการดำเนินการระบบงานสารบรรณภายในโรงเรียน เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหา จัดลำดับความต้องการของผู้ใช้ระบบงานสารบรรณ นำผลการวิเคราะห์มาออกแบบระบบงานสารบรรณเพื่อให้ได้รายละเอียดในส่วนต่างๆตามขั้นตอน นำระบบงานสารบรรณที่ปรับปรุงให้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้งานแล้ว ไปปรับใช้งานปฏิบัติจริง สามารถตรวจสอบทบทวนการปฏิบัติงานตามระบบงานสารบรรณเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขพัฒนาระบบงานสารบรรณให้ดียิ่งขึ้น ดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษา โดยมีแผนงานโครงการ มีผู้รับผิดชอบการดำเนินงาน ดูแลควบคุมกำกับติดตาม อาคารสถานที่ถูกสุขลักษณะ มีความมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย และสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอกับนักเรียน สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน จัดระบบสาธารณูปโภค เช่น ไฟฟ้า น้ำประปา อยู่ในสภาพใช้การได้ดี ปลอดภัย และมีระบบการป้องกันอันตรายที่เตรียมพร้อมนำมาใช้การได้ตลอดเวลา งานกิจการนักเรียน มีการวางแผนการจัดการกิจการนักเรียน จัดบุคคลที่รับผิดชอบในแต่ละกิจกรรม สามารถควบคุมดูแลการปฏิบัติงาน และจัดประสานสัมพันธ์ความร่วมมือของหน่วยงาน การประชาสัมพันธ์การศึกษา มีการดำเนินงานประชาสัมพันธ์การศึกษา โดยศึกษาความต้องการจำเป็นในการเผยแพร่และการได้รับข้อมูลข่าวสาร จัดให้มีเครือข่ายการประสานงานประชาสัมพันธ์ภายในและภายนอกองค์กร เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานต่อสาธารณชน ผ่านทางแอปพลิเคชันที่หลากหลาย เช่น เว็บไซต์ Facebook บริการด้านข้อมูลข่าวสาร และประเมินผลการประชาสัมพันธ์ ด้านที่ ห้า การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ จำนวนนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย แปดร้อยแปดสิบแปด คน เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง และ สาม จำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ได้ จำนวน แปดสิบ เครื่อง จำนวนชุดพัฒนาความฉลาดรู้ที่ใช้ ด้านการอ่าน ยี่สิบหก เรื่อง ด้านคณิตศาสตร์ สิบห้า เรื่อง ด้านวิทยาศาสตร์ สามสิบสาม เรื่อง การขับเคลื่อนโรงเรียนโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ สถานศึกษาคุณภาพ ผู้เรียนคุณภาพ และมีความสุข ดังนี้ หนึ่ง ทำให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียน จัดกิจกรรมการเรียนที่สนุกสนาน เช่น การใช้เกมการเรียนรู้ การเรียนผ่านโครงงาน และการบูรณาการศิลปะหรือดนตรีเข้ากับบทเรียน สอง สอนครบจบในคาบ ลดภาระการมอบหมายการบ้านให้กับผู้เรียน โดยใช้เทคนิคการสอนที่กระชับและมีประสิทธิภาพ สาม เรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจ จัดหลักสูตรเลือกตามความสนใจของผู้เรียน ผ่านโครงการทัศนศึกษานิทรรศการตลาดนัดหลักสูตร สี่ เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง เช่น การทดลองวิทยาศาสตร์ การฝึกงาน และการทำโครงงาน ผ่านโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โอคอป และ โอซอป ห้า ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดตั้งทีมดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่มีปัญหาทั้งด้านการเรียนและด้านจิตใจ หก โรงเรียนปลอดศูนย์รมส แก้ครบจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดระบบการรายงานและการแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว โดยงานบริหารวิชาการร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ เจ็ด สนับสนุนทุนการศึกษาสำหรับผู้เรียนที่ขาดแคลน โดยการจัดหาทุนการศึกษาจากแหล่งต่างๆ และจัดระบบการสมัครและการคัดเลือกที่โปร่งใส สุขาดีมีความสุข โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี กระบวนการในการดำเนินงาน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี มีกระบวนการในการดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุข โดยมีการประชุมคณะทำงาน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการวางแผน และจัดทำโครงการสุขาดีมีความสุข ให้เป็นไปตามมาตรฐาน ห้า ส คือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม มีการติดป้ายประกาศ ติดรูปโลโก้ และมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม สรุปผลการดำเนินงาน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี มีผลการดำเนินงานโครงการสุขาดีมีความสุขดังต่อไปนี้ หนึ่ง นำเสนอผลการดำเนินงานโครงการสุขาดีมีความสุข ต่อท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในรูปแบบออนไลน์ ในการตรวจเยี่ยมโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ สอง ได้รับการตรวจเยี่ยมจากท่านสมใจวิเศษทักษิณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ในการตรวจเยี่ยมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี สาม การประเมินในระดับ สาม ดาว โครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ปัญหาและอุปสรรค เนื่องจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ มีนักเรียนจำนวนเพิ่มขึ้น ในการใช้ห้องน้ำย่อมมีปัญหาต่างๆ เช่น ส้วมเต็ม ก๊อกน้ำพัง น้ำไม่แรง เป็นต้น โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี ได้ทำการแก้ไขในทันทีตามนโยบายของคณะผู้บริหารคือ เจอแจ้งจบ แนวทางการดำเนินการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง Zero Dropout ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี เทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูล ไฟว์ ดับเบิลยู วัน เอช ดังนี้ What คือนักเรียนที่ออกกลางคันให้กลับไปสู่ในระบบการศึกษา Who คือนักเรียนที่มีความเสี่ยง Why คือการขาดเรียนบ่อย เกรดตกต่ำ หรือปัญหาครอบครัว When คือระหว่างการศึกษาขั้นพื้นฐาน Where คือสถานศึกษาและครอบครัว และ How มีดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง Zero Dropout สอง ประชุมคณะกรรมการเพื่อวางแผนการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ สาม สำรวจเก็บข้อมูลนักเรียนที่มีความเสี่ยง โดยใช้ระบบฐานข้อมูลกลาง Student Database เช่น ดี เอ็ม ซี เอส จี เอส และ เอส ดี คิว สี่ มอบหมายครูที่ปรึกษาประสานงานกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่น ครูแนะแนว ผู้นำชุมชน เครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อติดตามนักเรียนอย่างใกล้ชิด และ ห้า การรายงานผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน มีนักเรียนในระบบโครงการพาน้องกลับมาเรียน พาการเรียนไปให้น้อง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมด จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน ดำเนินการติดตามค้นหาพบข้อมูลดังนี้ นักเรียนที่หายไประหว่างภาคเรียน จำนวน สอง คน นักเรียนแขวนลอยไม่จบการศึกษา จำนวน แปดสิบเจ็ด คน นักเรียนจบการศึกษาไม่พร้อมรุ่น จำนวน เจ็ดสิบแปด คน นักเรียนย้ายสถานศึกษาจำนวน สิบสี่ คน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน จากจำนวนทั้งหมดมีนักเรียนที่ไม่กลับเข้าระบบการศึกษาจำนวน แปดสิบเก้า คน ดังนี้ ไม่จบการศึกษาและออกไปประกอบอาชีพ แปดสิบเจ็ด คน หายไประหว่างภาคเรียน ลาออกไปประกอบวิชาชีพ สอง คน
จากการที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี มีวิสัยทัศน์ที่มุ่งสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สู่ความเป็นต้นแบบการบริหารจัดการ ตามเกณฑ์คุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือ โอ เบค คิว เอ มุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานสากล โดยมีการจัดกิจกรรมเป็นกระบวนการขับเคลื่อน ส่งผลต่อการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม จิตใจ สติปัญญา ทักษะการดำรงชีวิต และอื่นๆ รวมถึงจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และแผนพัฒนาการศึกษา พัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จนประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ จากนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ได้รับรู้และภาคภูมิใจต่อผลสำเร็จของสถานศึกษา และเชื่อมั่นในการจัดการศึกษาของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี